จักหลังเนี่ย
อันเดียวนี่ละ
เจ้ ครับ
เส้นเดียวแต่ว่า
มองเส้นเดียวครับ ครับปลารดก็มีนะครับปลารดเอาไป สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ กลับมาพบกับช่องวิถีชุมชนคือเราครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา เอ่อเบิ่งเขาเจ้าทำมาหากินนะครับเด้ออัน ใส่หม่องใส่ด่างครับ ปลาน้ำหลากนะครับเนาะ อยู่นี่กะเขตบ้านกุดข่านะครับเนาะ เขตบ้านกุดข่าติดคู่บ่อม่นครับติดบ่อม่นครับเดี๋ยว ไปเบิ่งไปชมกันเลยครับว่าเขาเจ้าสิได้ปลามาเนาะครับนี่ปลาน้ำหลากปลากระขึ้นหลายครับครับไปกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับเจ้านี้นะครับ อันนี้เพิ่ง เอายามมองยามด่างขึ้นมาครับแล้วก็โอ้ปลาเนี่ยครับ ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน งามเลยครับปลาตะเพียนคน อันนี้ มองกูมากครับ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับเนาะ
นี่ถือได้เนาะ
เออ
ว่าว่าอยู่
ของผู้ใดผู้ใด
จักว่ามันเกี่ยว
เออ
เกี่ยว
โอ้ไฟเตียดเลย คนครับเจ้าหนึ่งครับ มีสามที่เจ้า
วันเนาะไปโพสในบ้านตัวปลา ปลาถือคัก
เออ
สามหา
อืม อันนี้ของเจ้าเท่าไรนี่จักเส้น
แปดเส้น
แปดเส้น
วันได้เจ็ดแปดตัวอยู่มื้อนี้มัน ขิงเหอะหลายแล้วก็ถือ
ปลาตะเพียนนี่นะ
อืมเจ็ดแปดตัว
เออ
แต่รุ่นนี้ล่ะ
มาเบิ่งครับ
ได้ดังบ่ คอยกู้แล้วขี้เหือะคอยเต็ม เนี่ย ถือว่ามั้งเนี่ย ถือว่า
ถือว่าถือเราปลดจนมันแล้วเทียน นะครับ มาเบิ่งอีก
แย่งจับเลย
เจ้าหนึ่งครับมีสองเจ้าครับเจ้านี่ เจ้านี่ปวดนะครับนี่
มาไทยเอาตอนคน ใส่กางเกงในดามดางแย่งจับด้วย จะได้เป็นดาราเขานั้นเขาก็ให้จะให้เป็นดาราโป้ตัว
โอ้มันค่อยดังเร็วตัวเออ เออคนก็เบิ่งดีตัวละ
จะให้เป็นดาราโป้ตัว
ครับ
โอ้ถึงตัวตัวว่าเขาจะให้โอ้ฉันยกโก้ใส่เนาะ นี่ตัวนี่
ไว้สิอย่างด่างจากเส้นของเจ้า
หกเส้น
หกเส้นครับนี่ด่างหกเส้นครับ
ว่าน้องยิงหนึ่งเลยสองตัวอยู่
อืม
เสาไม่ตัวหันใจ
นี่เดี๋ยวมันก็มี มันถือกว่าเรา
สามตัวสี่ตัว
ว่าท่านได้ยามอยู่
สามแล้ว
แล้วตัวก็ที่ละ
สามสี่ตัวละ
ว่ากูก็ได้สามตัวก็สี่ตัวสี่ตัว
พูดล่ะ
โอ้นี่ครับ
เบิ่งดูปลา
เจ้าหนึ่ง
ดังน้อย
ไปยังเลย
ขนาดกดไปแล้วเนี่ยบางหันบัดนี้กลับมามีแต่ปลาจีเดือด โอ้ยปลาจีเดือด
ปลากีเดือดครับ เพียงคือเอาตัวน้อย
ฮะ
เพียงคือเอาปลาน้อย
บ่อยาก
คือว่าปลาใหญ่ด้วยแล้ว
กินตัวน้อยนี่ละ ขากลับมาคือปวดแต่บางหันบางหันบ่มียามไปแล้วเนี่ยบางหันเนี่ย กูกลับมามีแต่ปลาจีเดือดอีพอเอ้ย โอ้ย
เจ้านี่สิมีแต่เสียงนะครับ เจ้านี่
นี่นะอย่าให้สู้ นั่นโดยใส่ส่งบ่คือบ้านเขา
อันนั้นมันค่อยธรรมศาสตร์ อันหาปลาหานะนั่นมันค่อยธรรมศาสตร์จังซี่ละเว้ย
ธรรมชาติอยู่ คนไปเบิ่งหลายคนเลย เพราะว่าบักเขียเผานี่
ดาราเอวีจังนี้
เป็นดาราทั้งที่เป็นดาราเนี่ยบ่
เอาล่องถึงไหม
เรื่องตัวว่าไอ้เสีย
ก็เอาเรื่องนี้ตัวอยู่
กินปลาน้องไงมันตรงนั่นแหละเห็นว่ากินโตใหญ่มันบ่ถือเห็นว่า บ่ถือคือเขาเจ้า
เอาเป็นยังไงเฮ็ดปลาแดกไว้ลายนี่มันเลย
คั่วตากแห้ง
เออ
คั่วตากแดด กินปานใด ตัวขาดไปละ
เอานี่ครับปลา ชมปลา อันนี้แยกเส้นนี่ด่างเจ้าเนี่ย
สามเส้น
ด่างสามเส้นครับนี่ ขาว ปลาขาวปลากี้เดือด จักหลังเนี่ย
อันเดียวนี่ละ
เจ้ ครับ
เส้นเดียวแต่ว่า
มองเส้นเดียวครับ ครับ ปลารดก็มีนะครับปลารดเอาไป
อืม กินลงไปยามอีก
เจเอายังไงอยู่เนี่ย
ยังอีกสองเสียง
เอ๊ะ
วันนี้ยามาสวยกว่าเขาเจ้า
ไปเบิ่งเจ้านี้ครับ มาเบิ่งอีก
โอ้เลิกขึ้นใหญ่เลย
เส้นหนึ่งครับ อันอันนี้จักเส้นก็ดังเนี่ย
สี่เส้นหา
ดังสี่เส้นหาครับนี่ครับเบิ่งนะครับ
มีพักโตว่าบุ
ประมาณบ่เส้นนี่
ตอนนี้เห็นจักตัวอยู่ นี่ได้ปลาเข็งตัวนึง หนังที่เส้นหาปลาเข็ง
ปลาตะเพียนปลาตัวใหญ่ๆ
บ่มีเลย เมื่อใส่อยากถือปลาข้าวกูแล้ว
มันถือจังเทียวว่าปลาข้าวมัน
บ่ บ่พอจะเคลียร์เลยปลาข้าว อย่างนี้ก็คือ เด็ดตัวนึง ปลาเพี้ยน
คือปลาเสียมปลาอะไรเงี้ยใครรู้ปลาเสียมปลา
มันบ่ถือได้เฮ็ดจังได มีแต่สมกับสามเส้นเท่านั้นล่ะปลา
เออ
ปลานานี้เนาะปลามันบ่นั่นเนาะมีแต่ สามเส้นเท่านั้นล่ะ มีหยังดอก ปลามีแต่ปลาสามเส้น
มิดกับ สี่เส้นมิด
ถ้าอยากกินเนี่ยก็คือ สามเส้นห้าสามเส้นมันใส่เรียบร้อย
เจ้าหนึ่ง ของไว้สีก็บ่มีเลย
ผมมีตัว
มันไปไกลแล้วมันไปกระจายแล้ว
เออน้ำมันไหลเนี่ย
เออ น้ำมันขึ้นไหล
น้ำมันไหลมันก็เลย ไปทั่วที่ละ ถามว่ากู้ มือนี่กัน ถ้าเอาไว้กับมือแรงนะมือ น้ำท่วม เบิดแอแลบแล้ว ท่วมหัวพุ่นแล้วป่านนี้ น้ำมันขึ้นบ่เศร้าไหม
เออ เพราะว่าแล้วน้ำขึ้นเร็วแล้ว ตกมือสองมือแล้วมือ
ยักตัวอีหลีว่าน้องเลย
โอ้ย
นี่ยี่สองตัว บ่มีบ่มี มาแล้ว
มาครับเดี๋ยวเอาไปหาเบิ้งเจ้าไม้อีกครับมีหลายเจ้าอยู่ครับละ อันนี้บ่ได้ครับดัง สี่เส้นหาบ่ได้ครับ นี่ครับ มาไป เจ้าหนึ่งครับ ได้ไหมวะ
ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวน้อย
เฮ้ ด่างจากเส้น
หา
ด่างหาเส้นครับ
หากับที่หา
อืม กำลังปวดป่านะครับ ด่างหาเส้นครับสี่เส้นหาแล้วครับ
ก็บ่เตรียมตัวของเนี่ย
เอ๊ะ
เขาเตรียมด้วยเขา
อืม หมู่บ้านได้ป่ะหมู่บ้านเนี่ย
ว่าเขาก็ใส่หนีแล้ว
เต้มาใช่ครับ
กลางแล้วก็เนี่ย
อืม
ยุ่งบ่ใส่ตัวยังเก่าก็ตกไปหลาย ยิงขวาแล้ว
อืม อยู่สามสี่เจ้าแล้วครับอยู่นี่ ปลาน้ำหลากครับ น้ำฝนตก สองมือครับน้ำ ขึ้นไล่ขนาด เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเจ้าอื่นอีกครับ ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับมื้อนี้ครับ พี่พี่น้องมา หาเบิ่ง เราใส่ดาบใส่หม้องนะครับนะ บรรยากาศช่วงเช้าๆ จิครึมๆ จักหน่อยครับกล้องอาจจะบ่ชัดเจนนะครับ ฟ้าครึ้มครับ ได้บ่ได้บ่ ด่างจากเส้นของเจ้า สามเส้น หอยเชอรี่ก็มีครับหอยเชอรี่ อันนี้ไม่ใช่มันเลย เก็บหอยเชอรี่ไปต้มนะครับมั้ง เมื่อกี้พอเราขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งปลาครับ ย่างไปเบิ่งปลาครับ มาเบิ่งปลาครับครับ โอ้ปลามีแต่ปลาเข็งเนาะ
อืมแต่ปลาเข็ง
อืม มันคือตายก็คือเราฮะ
จักมื้อนี้ตายหรือเบิดเด็กตัว
คือน้ำมันขึ้นเร็วขึ้นนี่เนาะ
มันขึ้นเร็ว มันเจ็บว่าท่าน
น้ำขึ้นเร็วก็ปลาตาย
ปลาตายตัวตายตาย
ปลาครับ เข็งแม่ใหญ่อยู่ อืม อืม หาเส้นครับหลังหาเส้น
ว่าปิดก็ได้
ครับผม
ตายเบิดแล้วล่ะ
<laughs>
บ่โดดหรอกตายเบิดแล้ว
บ้านแล้วครับนะครับ ปลาเกือบเตรียมคลองหมดละ <laughs> ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งกำลังขึ้นมาแล้วครับ ไปเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่เจ้าหนึ่งครับ อ๋อครับแม่เจ้าหนึ่งครับมาเบิ่งอีกเจ้าหนึ่ง ได้ป่ะปลา
คือว่าหลาย
นี่แต่บักหอยห่วย
จักเส้นหนังเจ้า
ด่างหกเส้นนี่
หนังหกเส้น
พี่ปลาเน่า วัดทิมบ่
<laughs>
นี่แต่บักหอยว่าได้ปลาตัว
เออ มันก็ปลาเน่าอะที่
หกเส้นหกเส้นห้า
โอ้ เจ้านี่บักหอยหลายครับ <laughs> ปลากระตัวใหญ่เยอะหรอก
ปลาอยู่ปลาหกเส้นมันนั่น
ปลา อืม ปลาหกเส้นครับ
ปลาด่างห้างมันบ่หลายได้ด่างห้างอ่ะ
เออเออแม่นอยู่ ปลาตะเพียนครับปลาเพียนโอ้ปลาเค็ง
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ได้ตัวเดียวละ
เท่ เออมันได้ลาบปลาเค็งก็ตัวใหญ่เนาะเออด่างมันได้ ธรรมดาละใส่ด่างห้างมันกันเลย
คันใส่ด่างที่มันก็สิ ได้อยู่แห่ง ขี้เงี้ยหลาย
เรียนไอ้เตี้ยแล้วใส่ <laughs> ด่างสามเส้น เออ
เอาอยู่เส้นเนี่ย
เนี่ย ว่าน้ำขึ้นไหมเด้
มันนั่นมีแต่ปลาสี่เส้นหามีแต่ผีปลาเข็ง
เนี่ย
อือ อันนี้พญาซาเพิ่นหนีแล้วเพิ่นว่าสิเอาปลาซุปนี่เพิ่นปลาซุปมันเน่านี่เทออกนี่เพิ่นจะเลี้ยง
เออ
เพิ่นไปก่อน
ปลาเน่าลายมันนี่
ว่าเพิ่นรู้จักปล่อยปลา
น้ำน้ำมันขึ้นเร็วเนาะน้ำมันขึ้นปลาเน่าเลยมันนี่เนาะ
เออ
จักเส้น
แค่ด่างสามเส้น
เออ สามเส้น
มีแต่ปลาเน่าปลาเน่าหลายปลาเน่าหลาย
เออ
ที่เรียกปลาเน่าออกทิมอยู่อย่างนี้บ่เรียนหนีบ่
อันนี้เบิ่งปลากับเรียกปลาเน่าแล้วครับ
เอาซุ่มมันเอาใส่ของตัวบ่บัดนี้ ล้างตัว
โอ้ยมันเน่าไก่เข่งเนี่ยเน่านี่เมดเลยเด้อเน่าเมดเลยว่าได้เนี่ย
โอ้ย มันเอาหมดยังว่ายังว่ายังว่าสิบ่เอายังว่าห่วย
เออ
อะที่เอามาปลดมาให้เขาเจ้าเฮ็ดปลาแดกก็ซื้อได้นี่
เออ
ปลดมาว่า
เอ้ยหมักหอยหมักหอยหมักหอยเนี่ยสีทองตัวไง
อืม
หอย อันนี้ตัวใหญ่ติดด่าง
นี่ เดี๋ยวแต่ตัวมันสดตัวมันเป็นท่านเด้ไม่ใช่ไปปิ้งท่านเด้
อืม
ซุมนี้สิให้เขาเจ้าผู้ใดเฮ็ดปลาแดกก็เฮ็ดท่านเด้นี่นั่น
อืม
เพิ่นไปก่อนหั่นสิใส่ถุงให้เพิ่นเฮ็ดปลาแดกน่ะ ตัวเขาเอาตัวสดจังซี่เห็นบ่ ซุมนี้บ่เอาบ่ ให้เพิ่นหมดนี่ ให้เพิ่นปลาแดกหมดนะ
เออ ใส่ถุงก็ไปเพิ่นอยู่เฮียนหลุด
เนาะ นี่ เห็นบ่พุ่นน่ะ นี่ปลาดุกนี่โน่น หอยนี่ก็สิเอาอยู่หอยนี่
ต้มแล้วในบักใหญ่นึงละ
เออ เออมันเลี้ยงว่าเป็นบ่ใหญ่ได้อหอยนี่
ว่าละ
พ่อยายดม เฮ็ดอ่างเลี้ยงสองหม่อง
อืม
โอ้ย
ผมเลี้ยงอยู่
บัดไปนั่นแล้ว โอ้ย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 
อืม กลับบ้านแล้วครับครับแล้วก็จะได้กลับกันแล้วครับเนาะ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเนี่ย อ่าอย่าลืมกดติดตามไปนะครับนะ คลิปหน้าจะพาไปเมืองยังอีกครับกดติดตามไปพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับเด้อ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ อ่ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ